เดี๋ยว <laughs> เปิดคลิปอยู่ครับ เปิดคลิปอยู่ สร้างแป๊บ แปดใช่ไหม จำได้ อ่า โคตรโคตรเยอะ สี่ สี่ โอเค มังด้วยนะ มีมังด้วย แป๊บนะ จะแอด โอ้โห มึงรีบเข้ากันจังวะ โอ้โห เขียนผิดด้วยอะ เจริญ ถ่ายคลิปไม่ทันง่ะ อ๋อ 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 รับ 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 รับครับ รับครับผม แต่ไม่รับเยอะนะ เดี๋ยวเพื่อนกูเต็ม นะ ครับ ติดตามแล้วนะ ครับผม ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยค้างอย่างเงี้ย ค้างอย่างเงี้ย ค้างอีกอะ อะไรอ่ะ คนเหรอ กูเหลือกังวล what the fuck เกมดีเกมมิ่ง เกมดี ยี่ แปดคนฮักกี้สองตัว what the fuck what the นี่กูต้องออกตลอดเวลาเลยไหม ไอ้นายไม่ได้แอดใครเลยนะ อย่า เดี๋ยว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 ไอ เอ็กซ์ ดี นี่ โอ้โนเธอเรียมจังเลย เออ อ่ะรับก็รับ ไม่อยากรับนะ อ่าโอเค ออกแป๊บ อ๋อเหี้ย โอ้ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ไม่ได้ตั้งจุย ไม่ได้ตั้งจุย ไม่ได้ตั้งจุยนะครับ ไม่ได้ตั้งจุย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย What the fuck <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยโควิด โคโรนากัดกินตับฉัน คิดว่าจะไปเอาที่คลิป อืม อืม มาละครับผม โอเคครับ มาแล้ว โอ้โห ง้อคนดีดื้อ อะไรกันครับเนี่ย What What มันจะพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับผม เอ่อ อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาเล่นนิดนึงนะครับ อัดคลิปอยู่ อัดคลิป อัดคลิปอยู่ อัดคลิป อ่าบอเบรก เอาเพลง อัดคลิปอยู่ เอาเพลงชิปโป้ทอปโป้เลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มา เล่นได้ปะเนี่ยได้ว่ะ เพลงอะไรวะเนี่ย โอ้ย มือ เบียร์เฉย What the fuck? อ่าฮะ ยืโอ้ไม่ได้เล่น โอ้โหดอนโอ้โหขอโทษครับ ไม่รู้ว่ามีคนต่างชาติเข้ามาเล่นด้วย จะสร้างเซิร์ฟวีไหมเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้น่าจะไม่เล่นกับพวกเขา เดี๋ยวผมต้องอ่านชื่อก่อน เพราะว่าผมเล่นกับ เอ่อ คนต่างชาตินะฮะ แต่ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะ เห็นไหมข้างๆครับผม ผมลืมชื่อละ ตัวแดงๆ นั่นแหละนะครับ เพื่อนผม โอโนจีจีนะ เขาจะมาในคลิป Terraria นะครับผม Terraria เนี่ยยังไม่ได้ลงเลย โอเค วัดใครออก <laughs> อ่า สร้างใหม่แป๊บ คิว ที ขอร้อง อ่าฮะ คิว ที โอเค คิว ที อ๋อ แน่ใจนะเฮีย โอเค โอโนจีจีเข้ามาอยู่นะครับ โอ้ย โอโน Terraria นะฮะ จริงๆเขามีหลายรหัส โอโนจีจี โอโนจี โอโนจีจียี่ แล้วก็โอโนจีจี เอก โอโน โอโน Terraria ยี่ คือแบบ โอโน Terraria จีจี คือเขามีหลายชื่อมากอะ ต้องถ่ายละ <laughs> เออ เบรก อ่ะ คลิปนี้ไม่นานนะ เดี๋ยวต้องกลับละ ทิปโป้ทอปโป้ อ๋อ คิว ที ก็ อาร์ คิว ที อาร์ คิว ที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  อ่า มามามา สงสาร ไว้คราวหน้า รอ เข้าไม่ทันบ้าง อ่ะพิมพ์ไปก่อน มีใครเข้าไม่ทัน <laughs> แต่ไม่รู้นะ โอโนเทเรีย จีจีเขาทันอยู่นะว่าเล่นไม่ได้เหมือนเดิม เล่นไม่ได้ปีเลย ว่า เออว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟ ห้อง ห้อง ห้องนี้แม่งแบบ คนเยอะมั้ง ห้องนี้คนเยอะเกินปุย ใคร ใครเล่นกับผม โอ้ย ขอโทษ คือไอตอนที่กูไม่ได้อัดคลิปเนี่ย คือเล่นเกมปกตินะ ทักอะไม่ว่า แต่คือ มึงมาทักอะไรตอนกูอัดคลิป โอ้ ขี่กูนี่ What? ตอนแรกอีกเรื่อง เอ่อ อะไรนะ คิว ที ไม่ใช่เหรอ โอพาสอง โอ พิมพ์เล่นอะไรกันบนแชทเนี่ย ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังเหลืออีกหนึ่งนาที โอ้ยกดผิด กดผิด เอาอีกแล้วมีอะไรอีก เออ ปิดคลิปแป๊บ